สวัสดีท่านสมาชิกช่องการเลี่ยมพระโดยอิสระเร็วแรงทุกท่านครับ เดี๋ยว หลายท่านอาจจะเคยเห็นคลิป การเลี่ยมพระที่ ทำให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันซิว่า ในแต่ละคลิปที่ผมจะทำให้ท่านสมาชิกได้รับชมนี้ มันมีวิธีการมีกรรมวิธีที่ผมต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะ อ่า อย่างแรกเลยนะโต๊ะเลี่ยมพระว้ายรก มีงูหรือเปล่า <laughs> ช่างเลี่ยมพระเกือบจะทุกคนนะโต๊ะจะเป็นแบบนี้ อ่าเสร็จแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยผมจะต้องมี ขาตั้งกล้อง ตั้งกล้องโทรศัพท์ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปนะครับทุกคลิปเลย อ่าตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องอีกอันนึง มันเย็นจัง <laughs> มันหักแล้วนะผมก็ใช้เทปกาวแปะเอาอันนี้ตัวนี้จะเป็นแบบมุมนี้นะ มุมนี้เวลาเราถ่าย อ่าแต่ว่าผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก เวลาที่ผมถ่ายคลิปบนโต๊ะ อ่าเวลาที่เราจะถ่ายผมก็จะต้องเตรียม อ่าเครื่องมือ ในการเลี่ยมในแต่ละชิ้นงาน ผมก็จะกำหนดว่า แต่ละขั้นตอนเนี้ยผมจะถ่ายคลิปสัก สักประมาณ อ่าพอคร่าวๆให้พอเข้าใจว่าเป็นขั้นตอนไหนแล้วผมก็จะมาอธิบาย รูปแบบต่างๆในการเลี่ยม ก็ในแต่ละชิ้นงานที่ผมเลี่ยมเป็นงานจริงที่ผมเลี่ยมนะ เลี่ยมแต่ละชิ้นงานก็ตกอยู่ประมาณสัก สี่สิบนาที สี่สิบนาทีที่ผมถ่ายเนี่ยผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก หรือไม่ก็สลับสลับกล้องมาเป็นตัวนี้ อ่าซึ่ง ก็จะเห็นมุมนี้กับ มุมนี้ นะเห็นมุมนี้เนี่ยเนี่ยเวลาที่ที่ท่านดูก็จะเห็นเป็นมุมนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยมุมนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้ามาจากฝั่งนี้ผมก็จะใช้ เนี่ยมุมนี้ที่ท่านเห็นที่ท่านเห็นนะมุมนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้ นะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการเลี่ยมในแต่ละคลิป การทำคลิปในแต่ละคลิปที่ทุกท่านได้เห็นกัน อ่าผมก็จะชอบมุมนี้ อ่า นะผมก็จะชอบมุมนี้เวลาที่ผมเลี่ยมนะ นะฮะ ท่านก็จะได้เห็นรายละเอียดต่างๆในการเลี่ยมพระ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรต่างๆนี่แหละมันก็จะมีประมาณนี้เครื่องไม้เครื่องมือ เดี๋ยวอ่ามุมนี้ผมก็เวลาเวลาผมถ่ายผมก็จะเอาขยับขยับไปหน่อยให้ให้พ้นหน้ากล้องเพราะว่าเวลาที่ท่านเห็นผมจะได้เห็นชัดๆแต่ด้วยข้อจำกัดของตัวมือถือครับเพราะว่ามือถือเนี่ยเวลาเราขยับอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยแสง แสงมันจะบางที drop มันก็จะมืดบางทีมันก็จะสว่าง มันเป็นข้อจำกัดของกล้องนะครับซึ่งต้องขอ ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าด้วยเครื่องไม้เครื่องมือมันจำกัดจริงๆแต่ก็พยายามทำให้ได้ออกมาเป็น คลิปที่ทุกท่านได้เห็นกันเพื่อให้ทุกท่านได้นำไปฝึกกันนะครับ แต่ว่าแต่ละคลิปที่ผม ทำเนี่ยผมจะคิด คิดก่อนว่าผมจะนำเสนออะไรก่อนเสร็จแล้วถ้าผมเจองานผมจะจด จดใส่กระดาษ ผมจะจดใส่กระดาษไว้ว่าเป็นงานนี้นี้นี้แล้วเวลาผมเจองานจริงๆผมจะหยิบมาทำเป็นคลิป อย่างเช่นบางท่าน ท่านสมาชิกบางคน request หรือสอบถามมาว่าเออพี่ครับอยากเลี่ยมตัวนี้ตัวนี้ผมก็จะจดเอาไว้ก่อน และถ้าผมเจองานชิ้นไหนที่มันมันตรงตามที่ ท่านสมาชิกสอบถามมาผมก็จะหยิบมาแล้วก็ มาเลี่ยมทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้รับชมแล้วผมก็ พอผมถ่ายหมดแล้วนะผมก็จะต้องไปนั่งตัด โดยใช้ โปรแกรมแอป KineMaster นะแล้วผมก็ไปลง พวกเอฟเฟกต์ต่างๆอันนี้ จริงๆแล้วก็ไม่เคยมีความรู้ด้านนี้นะครับ ก็ไปศึกษาเอาไปเรียนรู้เอานะฮะ ก็ดูในช่อง YouTube ของอาจารย์เสกฮะเสกสรรปั้น YouTube อ่ะ เขาก็จะสอนว่าวิธีตัดคลิป ตัดอะไรเงี้ยใส่ตัวอักษรอะไรเงี้ย ผมก็ไปเรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็นำมาปรับปรุงกับคลิปตัวเอง ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากแต่ตอนนี้ก็พยายามให้มัน มีความสนุกเพราะว่าบางท่านดูแล้วก็อาจจะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเครียด พอเครียดแล้วมันมันมันไม่สนุกกับเวลาดูคลิปอะนะก็เลยอยากอยากให้มันสนุกขึ้นก็ใส่เอฟเฟกต์ใส่เสียงอะไรมันอาจจะ อาจจะดูรกบ้างแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นการดึง ดึงความสนใจของท่านสมาชิกให้ ให้เห็นให้อยู่ใน อ่าในการดูดูขั้นตอนการทำนะฮะมันก็จะ มีความสนุกสนานมากขึ้นและท่านก็จะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลี่ยมไปด้วยสนุกไปด้วยมันก็จะได้ทั้ง อ่าได้ทั้งความสนุกและก็ได้ทั้งความรู้ไปในคลิปนะครับ อ่าก็เห็นกันคร่าวๆนะแต่โต๊ะรกจริงๆยังไม่ได้จัด <laughs> ก็ก็จะจัดสักประมาณเดือนหนึ่งจัดทีหนึ่งครับเพราะว่าโอ้โห
A few moments later.
เดี๋ยวผมต้องเคลียร์พวก เศษอะไรต่างๆออกนะ แต่ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นแค่ประมาณนี้นะเวลาที่ผมเลี่ยมนะแต่ก็จะเห็นประมาณนี้ ท่านคงเห็นมุมกล้องแล้วนะว่าผมตั้งกล้องแบบไหนก็จะตั้งอย่างนี้กับอย่างนี้ นะฮะ หรือไม่ก็บางทีผมก็ขยับขยับขาตั้งกล้องนี้ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเวลาที่ที่ผมอยากให้เห็นการการเลี่ยมแบบใกล้ชิดนะ ก็จะพยายามปรับปรุงคลิปให้มันดีขึ้น เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดก็จะมีประมาณนี้แต่ผมก็ตั้งใจทำคลิปนะครับเพราะว่าคิดว่าถ้าเราทำแล้วให้คนที่เขาไม่เคยเลี่ยมเนี่ย ได้รับรู้และได้นำไปไปประยุกต์ใช้ได้นำไปฝึกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์และอีกอย่างหนึ่งนะบางท่านอาจจะเห็นโต๊ะผมนี่เครื่องไม้เครื่องมือราคาถูกทั้งนั้นเลย ตะบงตะไบเนี่ยซื้อมาจาก ร้าน ดี ไอ วาย ทั่วไปเนี่ย ตัวละไม่ถึงร้อยอ่ะตัว เซตหนึ่งก็ประมาณ แปดสิบเก้าจุดสิบเก้า บาท แต่ผมไม่เน้นเครื่องไม้เครื่องมือที่มันมีราคาอะไรมากครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมมีทักษะในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่อาจารย์ผมเคยสอนนะ ผมก็เริ่มจากของที่มันถูก เสร็จแล้วผมก็มา ฝึกให้มันหนักขึ้น คือเราเราต้องยอมรับว่า ต้นทุนเรามันไม่มากพอ และอย่างหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่มันมีราคาถูกนะ มันสามารถลดต้นทุนให้เราเนี่ย สามารถทำงานเลี่ยมแล้วเรามีรายได้ที่พอจุนเจือที่พอ อยู่ได้ที่พอเลี้ยงครอบครัวได้ เพราะไม่งั้นถ้าต้นทุนมันแพงนะครับ ราคาค่าเลี่ยมบางที ท่านมาบวกลบคูณหารแล้วท่านจะไม่เหลืออะไรเลยนะ ถ้าท่านไม่เหลืออะไรเลยแล้ว ท่านยังทำงานเลี่ยมต่อไปนี่มันก็จะลำบากครับ ฉะนั้นอันไหนที่เราพอจะลดต้นทุนได้อย่างเช่น เครื่องไม้เครื่องมือราคาต่างๆ อันเนี้ย ไอ้วัสดุ acrylic ต่างๆที่เราใช้เนี่ย ซึ่งถ้าไปซื้อเป็นฟุตเป็นอะไรเนี่ยมันจะแพงผมก็จะไปซื้อเป็นเศษเศษตามร้านทำปงทำป้ายเพื่อให้มันลด ต้นทุนลงนั่นเอง แต่ว่าพวกนี้ก็คุณภาพเท่ากันครับ และพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นพวกตะไบพวกอะไรต่างๆที่มัน มันถูกก็ไม่ใช่ว่า ฝีมือเราจะถูกตามนะ เราก็สามารถพัฒนาฝึกให้มันคล่องให้มันรู้เหลี่ยม แล้วนำไปใช้มันก็จะ คุณภาพของงานมันก็จะเทียบเท่ากับของราคาแพงๆนั่นเองครับสิ่งสำคัญคือต้องฝึกนะ ต้องฝึกฝนให้มันหนักเลย ถ้าใครอยากเลี่ยมพระนะ มาดูคลิปในช่องผมแล้ว จะเกิดแรงบันดาลใจเพราะว่า ผมแทบจะไม่ใช้อุปกรณ์ที่มันแพง ผมจะใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ตัวนะมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เพื่อให้ท่านได้ ท่านที่เริ่มต้นเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปซื้อของแพงๆแล้วมาฝึกแล้วไม่ชอบแล้วก็ต้องมาทิ้งอุปกรณ์ บางคนซื้ออุปกรณ์มาก็มานั่งมองอุปกรณ์ว่า เออเราซื้อมาทำไมอะไรเงี้ย แต่ถ้าท่านเริ่มต้นจากสิ่งรอบตัวแล้วมันมีราคาไม่แพง ท่านฝึกต่อไปและท่านจะเกิดเป็นแรงขับ เมื่อท่านมีฝีมือมากพอหรือท่านมีทุนที่จะซื้อแล้ว ท่านก็ไปหาซื้อของที่มันแพงขึ้นขยับ skill ของตัวเองมากขึ้นนั่นเองครับ อ่าท่านคงจะเห็นแบบนี้นะฉะนั้นท่านไหนที่มาฝึกเลี่ยมพระอยากจะ อยากจะเลี่ยมพระเป็น อยากจะเริ่มต้นมาดูเลยครับคลิปที่ช่องนี้แล้วท่านจะเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องแพงเลยครับ แต่ท่านก็จะฝึกตามขั้นตอนที่ผมบอก ท่านก็จะนำไปปฏิบัติเองแล้วก็นำไปฝึกต่อแล้วท่านจะเกิดประโยชน์นะครับ อ่าก็เห็นขั้นตอนกันนะครับ ว่าจะประมาณนี้เวลาที่ผมทำคลิปลงให้ท่านได้ชมกัน ก็ คลิปนี้ก็คงจะพอเห็นภาพนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ